สวัสดีครับ วันนี้ก็มาพูดคุยกันต่อเนื่องนะครับจากคลิปที่แล้วนะครับ ว่าทำไมผมถึงต้องเลือกซื้อปืนจริง ปืนประจำกายของผมเป็นเจ้า Glock 17 Gen 5 ตัวนี้นะครับ เท้าความไปก่อนนะครับที่ผมเลือก Glock 19 ใน EP ที่ผ่านมานะครับ เพราะอะไรนะครับ ก็เนื่องด้วย Glock 19 เป็นปืนไซส์ Compact นะครับ ที่ใช้งานง่ายเป็นปืนยอดนิยมนะครับ เจ้าหน้าที่นิยมพกติดตัวนะครับ เจ้าหน้าที่ตำรวจนิยมพกติดตัว แล้วก็เป็นปืนยอดฮิตนะครับ เป็นไซส์ที่พอดีที่สุดในบรรดาปืน Glock ทั้งหมด จุกระสุนก็ได้เยอะ 15 นัด ขนาดลำกล้องไม่ยาวแล้วก็ไม่สั้นจนเกินไป ถ้าให้เลือกจริงๆ ให้มีแค่กระบอกเดียว ผมจะเลือกเป็นเจ้า Glock 19 ประมาณนี้นะครับ แต่ทำไมผมถึงมาเลือก Glock 17 มาฟังเรื่องราวนี้กันครับผม เท้าความไปสมัยที่ผมเล่นบีบีกันนะครับ ปืนบีบีกันสั้นกระบอกแรกของผมจะเป็นบาเลต้านะครับ M92 FS นะครับ กระบอกต่อมาของผมก็นี่ครับ Glock 18C เป็นกระบอกที่ 2 ของผมเองนะครับ Glock 18C ข้อดีของเขาคืออะไร คือเขาสามารถยิง semi ก็ได้ semi หมายถึงว่ายิงทีละนัด ยิงทีละนัดต่อเนื่องได้ โดยที่ไม่ต้องชักยิงตลอด สมัยเล่นปืนอัดลมสมัยก่อนเนี่ยต้องชักยิงใช่ไหมครับ แต่ตัวนี้สามารถยิงได้ต่อเนื่องเลย เขาเรียกว่าปืน auto หรือว่า semi-auto นั่นเอง แต่ว่าถ้าจะปรับโหมดเป็นโหมด auto ก็ปรับลงมาตรงนี้ครับ กดทีเดียวหมดแม็กเลยนะครับ ท่านอาจจะเคยเห็นในหลายๆ ช่อง YouTube ที่เขาทำกัน Glock 18C เนี่ยกับ Glock 17 ไม่มีกระสุนนะครับ Glock 18C กับ Glock 17 เดี๋ยวผมเทียบกับเจ้าตัว BB กันให้ดูนะครับ BB กันกับ BB กัน อันนี้เป็น Glock 17 Gen 5 Glock 17 กับ Glock 18C เนี่ยขนาดไซส์เขาเท่ากันเลยนะครับ ใส่ซองปืนด้วยกันยังได้เลยนะครับ อันนี้เป็น Glock 18C นี่เป็น Glock 17 Gen 5 เวอร์ชัน BB กันนะครับ เท่ากันทุกมิติครับ ทั้งความยาวปากกระบอกนะครับแต่ว่า Gen 5 มันจะมีส่วนเว้าของอันนี้นิดนึง แต่ว่าถ้าเป็น Gen 4 ก็จะเป็นมีความเหลี่ยมๆนะครับ เท่ากันทุกมิติเลยนะครับ แล้วผมก็ใช้ยิงนะครับ ใช้ยิงใช้ฝึกซ้อมกับลูกเซรามิก ลูกบีบีกัน ใช้ฝึกซ้อมเล่นที่บ้านเล่นกับเพื่อนเล่นอะไรอย่างนี้นะครับ ก็ใช้ไซส์ปืนนี้จน จนถนัดมือไปแล้วนะครับ จนถนัดมือไปแล้ว พอไปจับ Glock 19รู้สึกว่า Glock 19นั้นเล็กไปเลยนะครับ ก็ไม่ได้มีอะไรครับ ตอนนั้นก็ไม่ได้คิดว่า จะได้ซื้อปืน Glock จริงๆนะครับ ตอนนั้นก็ตัดสินใจไปแล้วว่าจะเอา Glock 19ครับ แต่พอไปจับดูแล้ว เอ้ย มันมีความต่างกันอยู่พอสมควรครับ ในเรื่องของความกระชับมือนะครับ รู้สึก คิดถึง feeling ที่เราเล่นบีบีกันมา เราถนัดกับ ปืนที่มีไซส์นี้อยู่แล้ว พอเราไปจับ Glock 19แล้วรู้สึกว่ามันเล็กนะครับ แต่ก็นั่นก็คือ อีกแค่หนึ่งเหตุผลนะครับ ต่อมานะครับ ต่อมา พอโตมาหน่อยนะครับ ก็ได้มีโอกาสได้ไปจับถือปืนของคุณพ่อนะครับ ได้จับถือปืนของคุณพ่อ คุณพ่อมีปืน2กระบอก2รุ่นนะครับ ก็คือปืนซิก ตำรวจไทยชอบมากนะครับ ปืนซิก ผมเองก็ชอบนะครับ ซิก P320 SP สวัสดิการสำนักงานตำรวจแห่งชาตินะครับ คุณพ่อได้มาในราคา 28,900 บาท ประมาณนี้แหละมั้งครับ ผมก็ได้ลองเอาไปใช้ยิงมันก็แม่นดีเหมือนกัน แล้ว มันก็เป็นปืนอเนกประสงค์อะซื้อมาคุณพ่อไม่แต่งอะไรเลยนะครับ ไกลก็ดี ไกลก็ดี ศูนย์ก็ดีนะครับ เป็นปืนยอดฮิต ไซส์จะน่าจะถ้าเทียบกับฝั่งทาง Glock ก็จะ ประมาณ Glock 19มันเป็นไซส์ compact อนาคตผมเป็นลูกคนเดียวเนาะ อนาคตพ่อก็ต้องโอนกระบอกนี้ให้เราแน่นอน ถ้าจะซื้อ Glock 19จริงๆเนี่ย ปืนไซส์นี้เรามีแล้วนะ320 ใช้ดีเหมือนกัน ถ้าจำเป็นจะต้องใช้ ลักษณะการใช้งานก็คล้ายๆกับ Glock 19 เพราะว่า ขนาดปากลำกล้องอะไรเงี้ยมันก็ใกล้เคียงกันนะครับ ถ้าจะเอาไซส์เล็กนะครับ คุณพ่อก็มีอีกหนึ่งกระบอกก็คือ เจ้า ซิก P365 นะครับ ตัวนี้นี่ออกมาเนี่ยโอ้ผมว้าวมากนะครับ แต่ว่า เล่าให้ฟังเลยแล้วกันนะครับว่าปืน P365 เนี่ยเป็นเงินของผมซื้อเองนะครับ ฝากคุณพ่อซื้อว่างั้นนะครับให้เป็นชื่อคุณพ่อเพราะว่าตอนนั้น สวัสดิการสำนักงานตำรวจแห่งชาติเนี่ยมันออกมา ให้เฉพาะข้าราชการตำรวจซื้อในช่วงแรกๆนะครับ เมื่อขายไม่หมดก็เอาออกมาให้เป็นสวัสดิการข้าราชการอื่น บางที มันจะมีช่วงที่ใกล้หมดสต็อกแล้วเขาก็เติมสต็อกเข้ามาเรื่อยๆนะครับก็มีคนเข้าไปซื้อเรื่อยๆนะครับ ไม่รู้ว่าตอนนี้ เขาเติมเข้ามาหรือว่ามันหมดหรือยังนะครับ SIG P365 ผมโอนเงินไปให้พ่อดำเนินการให้ซื้อเป็นชื่อพ่อนะครับตอนนั้น ที่จริงตัวเองก็มีสิทธิ์ซื้อสวัสดิการได้นะครับแต่ว่าถ้ารออีกหน่อยนึงก็น่าจะได้เป็นชื่อตัวเองนะครับ แต่ก็ไม่เป็นไรครับตอนนี้เอาให้พ่อเก็บไว้ก่อน ไม่ได้รีบใช้นะครับ ก็คิดว่าตัวเองมีปืนคุณพ่อน่าจะโอนให้นะครับ ก็รอให้ครบ5ปีก็น่าจะโอนได้แต่ว่าตัว320ต้องโอนมรดกข้อนั้นแต่ไม่รีบใช้ครับไม่รีบใช้ ให้พ่อได้เอาไปใช้ เฝ้าไร่เฝ้าสวนครับก็มาคิดว่าในบ้านเรามี ปืน2ไซส์แล้วนะเหลือปืน ไซส์ไหนที่เรายังไม่มีก็เหลือแต่ตัว Glock 17 นี่แหละ ปืน full size นี่แหละที่เรายังไม่มีในบ้านนะครับ วัตถุประสงค์คือต้องการปืนใช้งานนะครับ ซื้อทั้ง3ไซส์นี่ต้องเป็นปืนใช้งานได้นะครับ สามารถนำไปใช้งานได้ ทั้ง3กระบอกนะครับไม่ใช่ซื้อมาเก็บไม่ใช่ซื้อมา ใส่กล่องนอนกล่องนะครับต้องใช้งานเท่านั้นนะครับ จะเป็นปืนอะไรนะปืน full size ปืน size standard ตอนแรกมองไปที่ Glock 34 Gen 5 MOS นะครับ โอ้ตัวนั้นยาวเลยนะครับ ปากกระบอกนี้น่าจะ ถ้ายาวนี่น่าจะเท่าไฟฉายพอดีนะครับ แต่ว่าด้ามจับนี้เท่ากันกับ Glock 17 ตัวนั้นมีความแม่นยำมากนะครับเคยเห็นพี่ๆในสนามเอามายิงนะครับ ความแม่นยำกลุ่มกระสุน โอเคนะครับ แต่เจ้า Glock 17 นี้ก็ไม่แพ้กันนะครับก็ไม่แพ้กัน เท่าที่เคยเห็นมาแต่ผมมองว่า ปากลำกล้องมัน ยาวนะครับ Glock 34 มันยาวเกินไปนะครับ มันไม่สมส่วนมันไม่หล่อนะครับ ก็เลยคิดว่า17 นี่แหละคือไซส์ที่ เรา คุ้นเคยกับเจ้า BB gun นะครับใช้ BB gun ก็ใช้ตัวปกติผมติด dot นะครับ แต่ว่า dot มันพังแล้วก็เลยถอดออก dot BB gun นะครับ ถอดทิ้งไปละนะครับใช้งานไม่ได้ละ พอไปจับ Glock 17 นะครับรู้สึกว้าวอยากได้มากนะครับเพราะว่าตอนนั้น ผมได้มีโอกาสไปเรียนนะครับเรียนยิงปืน พี่ วิทยากรนะครับหรือ วิทยากรประจำช่องยิงของผมนะครับใจดีมากเอาปืนของท่านเองเลยนะครับ คือปืน Glock 17 gen 5 เนี่ย มาให้ผมยิง ซึ่งผมยิงเกาะกลุ่มได้ดีมากเพราะว่า ผมเคยฝึกกับเจ้า BB gun มาแล้วนะครับ เป็นปืนที่ไซส์ เข้ากับมือเรามาตลอดนะครับ พอ มายิงกับปืนจริง ได้ฝึกได้เรียนรู้การเดินไกลอะไรจริงๆ กลุ่มมันดีแฮะนะครับ ก็เลยเลือกที่จะซื้อ Glock 17 Gen 5 ครับ ก็ได้มาครอบครองแล้วเรียบร้อยนะครับ นี่ Glock 17 gen 5 ประทับใจมากนะครับ เอามาแต่งใส่ไฟฉาย ใส่บอแม็ก ใส่ศูนย์เล็งใหม่นะครับ แล้วก็เสริมส้นแม็กนิดหน่อยนะครับ ให้จุกระสุนเพิ่มได้ น่าจะ 20 กว่านัดนั่นแหละ แต่ว่าผมใส่ไม่ถึงหรอก จริงๆก็ 10 นัดนี่ก็พอแล้วนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ ประสบการณ์ของการเลือกซื้อปืน ไม่มีอะไรเลยนะครับ ถ้าปกติถ้าซื้อแค่กระบอกเดียวจริงๆนะ Glock 19 จบนะครับ แต่ว่าเราคิดเผื่ออนาคตเผื่อคุณพ่อโอนให้ เราก็จะมีปืนครบทั้ง 3 ไซส์พอดี ทั้งไซส์เล็ก ไซส์กลาง แล้วก็ไซส์ใหญ่ อันนี้คิดการไกลไว้ก่อนนะครับ แต่ที่จริงมีแค่ 17 หรือ 19 ใช้ได้นะครับ เข้าสนามยิงได้ทั้ง 2 รุ่นนะครับ มีแค่ 2 รุ่นนี้เท่านั้น แต่มีคนถามว่าทำไมไม่เอา 45 เดี๋ยวผมจะมาเล่าเรื่อง Glock 45 หรือ Glock 19X อีก EP หนึ่งแล้วกันนะครับ เดี๋ยวไปยืมปืนเพื่อนก่อนนะครับ Glock 45 นั้นเป็นปืนไซส์ที่เอา 19 กับ 17 มา featuring กันนำคอนเซปต์ของที่ผมกล่าวทั้ง 2 EP ที่ทั้ง EP ที่แล้วกับ EP นี้มารวมกันสำหรับคนที่เลือกยากสำหรับคนที่เลือกไม่ได้ระหว่าง Glock 19 กับ Glock 17 อาจจะต้องไป Glock 45 หรือ Glock 19X ไปเลยนะครับเดี๋ยวเรามาเล่ากันใน EP ต่อไปนะครับสำหรับวันนี้ก็อย่าลืมนะครับ เข้ามากดติดตามเพจ Facebook ของผมด้วยนะครับชื่อเพจ Facebook ก็ตามนี้เลยนะครับจานเดียวิปปอนครับ ก็ทักเข้ามาแลกเปลี่ยนพูดคุยกันได้นะครับ ซื้อปืนร้านไหน ปืนสวัสดิการไหนอะไรนะครับ วิธีการทำยังไงนะครับ เข้ามาปรึกษากันได้นะครับ ผมก็จะแนะนำเท่าที่ผมแนะนำได้นะครับ ผมไม่ใช่คนที่มีความรู้เรื่องปืนทั้งหมดนะครับ ผมก็ต้องอาศัยการเรียนรู้ไปด้วย แล้วก็นำมาแชร์ไปด้วยนะครับ การเรียนรู้ที่ดีที่สุดคือ การที่เราได้เรียนรู้แล้วเราเอามาแชร์นะครับ มันจะเป็นความรู้ที่ยั่งยืนนะครับ แล้วก็เป็นประโยชน์ให้กับทุกท่านด้วยนะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้กับ Channel ของผมด้วยนะครับ ตอนนี้ผู้ติดตามน่าจะเข้าใกล้คำว่า 2,000 Subscribe แล้วนะครับ ก็คอมเมนต์มาพูดคุยกันด้วยนะครับ เพื่อให้ช่องของผมนั้นอยู่ได้นานๆนะครับ แล้วก็เป็นกำลังใจให้กับช่องของผมในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับรายได้ก็ไม่มีครับ ซื้อปืนซื้ออะไรลงทุนไปหมดเงินไปหลายแสนนะครับ แต่ว่า ก็ทำเพราะมีความสุขในการทำนะครับ มี หลายๆท่านก็เข้ามาทักทายกันได้นะครับ ในแฟนเพจหรือว่าถ้าเจอกันก็มาพูดคุยแลกเปลี่ยนกันได้ที่สนามยิงปืนเนี่ยเจอ หลายท่านนะครับ ก็รู้จัก ของผมจาก channel นะครับ ก็มาพูดคุยกันได้นะครับผม <laughs> โอเคครับ ขอบคุณมากครับทุกท่านก็อย่าลืม รักษาสุขภาพด้วยนะครับ ช่วงนี้ ฝนตกนะครับ เป็นฤดูฝนพายุเข้านะครับ ก็รักษาสุขภาพกันด้วยนะครับสำหรับวันนี้ Channel จันเดียก็ขอลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ